แต่ความอาจความหาในมรรคในผลนี่มันมาก ที่บอกว่าถ้าไม่อาจไม่หานี่มรรคผลมันไม่เกิดนะดูนะ ถ้ายังกลัวเป็นกลัวตายหรือกลัวโน่นกลัวนี่อยู่มรรคผลปณิพพานไม่เกิดเพราะไม่ข้ามความความกลัวไปได้ มันต้องตัดกลัวตัดรักตัดชัง เพราะว่าปัญหาหรือว่ามหาเหตุใหญ่มันก็อยู่ที่ใจตรงนั้นไม่อยู่ที่อื่น ถ้าจะเข้าไปสู่เมืองพระนิพพานก็ต้องตัดทุกอย่างตัดทั้งความรักและความชังด้วย ไม่มีรักและไม่มีชังไม่มีความกล้าและความกลัวใดๆเป็นปกติแห่งจิตที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีมันจึงจะสามารถที่เข้าสู่มหาปรินิพพานได้ โอ้ยากนะ อย่างที่จะพูดถึงว่าการสอนสอนสัตว์โลกยากแต่การกระทำนี่มันไม่ยากนี่สำหรับผู้ที่หวังมรรคหวังผล ไม่ยากเนี่ย เอ้าชีวิตทั้งชีวิตแรกเลย ถ้ารู้ตัวว่าเกิดก็ภาวนาแล้วต่อกี่นั่นนะ นี่มันก็จะยากที่ไหนล่ะเราตั้งใจอย่างนี้ ถ้ารู้ตัวว่าเกิดก็ภาวนาต่อเลยปั๊บเลยนี่ไม่กลับมาเกิดในโลกนู้นอีกกันแล้วไม่สนใจใจดีกับพวกกามอีกตลอดอนันตกาลนั่น ก็ตั้งใจแล้วก็เดินตามนั่น เอาชีวิตตอนนั้นแลกไปเลยแลกไปเลยบูชาพุทธเจ้าแทนมาลานี่ตัวนี้เนี่ย มันต้องตัดรักและตัดชังในใจให้ได้นั่นมหาเหตุของมัน มหาเหตุมันอยู่ที่อื่นนะ ใจตัวเดียวนั่น นั่นจะบอกว่าถ้าใจถ้าใจมันไม่ ถ้าพวกเราไม่สามารถสอนใจได้แต่รักตัดชังได้มันก็เล่นละครต่อไป ดูเข้าใจไหมครับว่าเล่นละครเล่นละครต่อภพต่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีการที่จะจบสิ้น กับนั้นการนี้นะพุทธันดรนั้นพุทธันทันดรนี้เล่นละคร เล่นเป็นผัวเป็นเมียกัน เล่นเป็นพ่อเป็นแม่เล่นเป็นพี่เป็นน้อง นั่นวิ่งเล่นเป็นลูกเป็นหลาน นี่เล่นละคร นั่นไม่ยอม ไม่คือไม่จบสักทีละครเรื่องนี้นะไม่จบสักที แต่ไปจบจบในชาตินี้ก็เพียงพัก พักงานไม่เล่นละคร พอตายแล้วก็ไปเล่นละครต่อ ในในชาติต่อไป อย่างนี้พระพุทธเจ้าถ้าจะพูดถึงว่าอุปมาอุปไมยคือสอนให้พวกเรานี่หยุดเล่นละคร หรือ โรงละคร เผาโรงละคร ไม่ให้มีโรงละครอีก คือไม่ให้มีความรู้สึกนึกคิดที่จะต่อภพต่อชาติอีกพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ แต่นี้เราเป็นอุปมาอุปไมยนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้พูดถึงโรงละครแบบนี้เรานี่เราเป็นอุปมาอุปไมยไงนั่นนี่ก็รื้อภพรื้อชาติ รื้อภพรื้อชาติถอนภพถอนชาติเผาภพเผาชาติหรือว่ารื้อโรงละคร ในการเดินทางการเกิดการเวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพและอรูปภพเหมือนการเล่นละครนะเล่นสุขบ้างเล่นทุกข์บ้างนั่นเล่นเป็นราชาพระมหากษัตริย์เล่นเป็นขอทานเล่นเล่นเป็นหูหนวกตาบอดแต่มันเล่นเป็นของจริงที่นะเล่นเป็นหูหนวกตาบอด เล่นเป็นผัวเล่นเป็นเมียเล่นเป็นพ่อเล่นเป็นแม่เล่นเป็นก็เรียกว่าถูกทรมานสุดๆถูกเข้าค่ายถูกเข้าทำร้ายนี่ก็เล่นหรือว่าเล่นละครแต่ว่าละครเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงไง ในพระพุทธเจ้าจึงตัดภพตัดชาติหรือภพหรือชาติเผาภพเผาชาติละครเรื่องนี้จบ เดี๋ยวบอกว่ารื้อโรงละครเผาโรงละครทำลายโรงละครไม่เล่นต่อนั่น ไม่มีวันเดือนปีไม่มีมืดไม่มีแจ้งไม่มีวันนี้วันพรุ่งนี้ไม่มีปีไม่มีเดือนไม่มีอสงไขยไม่มีกัปไม่มีอะไรนะไม่มี คือเผาทิ้งอ่ะหรือภพหรือชาตินั่นหรือกลับหรือกันหรือทิ้งหมดนะนี่แต่ว่าจิตมันจึงจะเป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องที่เรียกว่าจิตอรหันต์นั่น คือจบสิ้นในการเวียนว่ายตายเกิดนะภพชาติก็ไม่มีละครก็ไม่เล่นนั่นไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีวงศาคณาญาติมีแต่ความสุขที่เรียกว่าปรมังสุขขังนั่นตลอดอนันตกาลนั่น จบไหมล่ะถ้าใครเรียนจบหรือถ้าจะเล่นละครจบมันก็แล้วไม่มีต่ออีก แต่ส่วนส่วนมากสัตว์โลกเนี่ยส่วนมากจริงๆสัตว์โลกนั่นจะไม่เบื่อกันเล่นละคร ชอบเล่นละครเป็นนางเอกบ้างเป็นพระเอกบ้างนะ นั่นแหละเป็นตัวอิจฉาบ้างเป็นตัวโกงบ้างนะเล่นละครนั่นแหละ เล่นสุขบ้างเล่นทุกข์บ้างอืแทบจะแทบล้มประดาตายแทบจะเป็นจะตาย แต่ก็เล่นอยู่อย่างนั้น นั่นพ่อเล่นจบในชาตินี้ ตายไป พระเอกหรือนางเอกตายหมดนี่ ตัวโกงตัวอิจฉาก็ต้องตายหมดไม่มีใครรอดนะ นี่ก็เล่นละครตัวนี้เล่นละครตัวนี้เล่นแปลกๆนะ นั่นเล่นเล่นแบบสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุในการภพรูปภพและรูปภพเธอจะเล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นพระเอกเป็นผู้ชนะหรือเป็นผู้แพ้แต่ผลสุดท้ายพวกเธอแพ้ทั้งหมดก็คือตายรวมกัน ตายทั้งหมดทุกคนไม่ว่าพระเอกไม่ว่านางเอก ไม่ว่าตัวโกงตัวอิจฉาไม่ว่าเป็นลูกเป็นคนร่ำคนรวยเป็นเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งราชามหากษัตริย์ตายตอนนี้เล่นตอนนั้น เล่นไปแล้วก็จบอย่างนั้นนั่นคือว่าละครสมมุติ ในชาตินี้จบ พอจบปั๊บเราเป็นไงนะเอ้าพี่นะตอนนั้นจบปั๊บมันไม่มันไม่ยอมจบสิ ภพชาติต่อไปนี่ก็เล่นต่อเล่นต่อเนี่ยก็เล่นต่อแบบนั้นก็เอ้าก็ไม่รื้อนี่ไม่รื้อโรงละคร ไม่เผาโรงละคร มันก็ต้องไปต่อ ไม่มีที่จบสิ้น และไม่มีใครที่จะคิดรื้อไอ้คิดคิดรื้อด้วย ไม่รื้อฮะจึงชอบชอบเล่นละคร ไม่มีใครที่จะคิดเผาโรงละครด้วยเพราะว่า เป็นที่รักเป็นที่หวง เป็นที่ยึดเป็นที่ถือ อืมบ้านของข้าโรงละครของข้าที่เล่นของข้าพเจ้าที่พักที่อาศัยของข้าพเจ้า ไม่มีใครกล้า นอกจากพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นคือเล่นละคร เล่นละครกี่ภพกี่ชาติพระองค์เล่นมาแล้วจนขี้เกียจเล่นเบื่อหน่ายแล้วหยุดเล่น หลวงปู่ก็เช่นเดียวกันหยุดเล่น เราอยู่ทั้งโลกเราก็เล่นละคร ชอบเล่นละคร เล่นไปเล่นมา เกิดความเบื่อหน่าย เล่นไปทำไม นั่นผัวเมียก็สักแต่ว่าแค่นั้น ลูกก็สักแต่ว่าแค่นั้นพ่อแม่ก็สักแต่ว่าแค่นั้น และต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายล่ะ เห็นไม่เห็นได้ไปด้วยกันนี่ ผัวก็ไปก่อนเมียบางทีก็เมียไปก่อนผัว บางทีผัวไปก่อนเมียบางทีลูกไปก่อนพ่อก่อนแม่ ก็แล้วแต่บางทีวงศาคณาญาติไปก่อนเราบางทีเราไปก่อน ไม่เห็นว่ามันน่าเล่น พี่นาแต่ตองดูก็เลยขี้เกียจเล่นหยุดเล่น นั่น เราจะหยุดเล่น เมื่อเราจะเมื่อเราหยุดเล่น แต่ว่าโรงละครไม่ถูกทำลาย ทำยังไงจึงจึงจะเอ้ยทำยังไงจึงจะทำลายโรงละครได้เผาโรงละครได้ นี่นะ เพราะ